พาเพื่อนๆดูรถตัดหญ้า สนามกอล์ฟว่ามันเป็นรถยังไงเพื่อนๆ แต่ผมจะพา ดูการทำงานของมัน รถคันนี้ก็ราคาเป็นล้านครับทุกคน ดูการตัดหญ้า ดูการทำงานของมัน <coughs> มันจะมีฟันเฟืองอยู่ เนี่ยครับ ดูการทำงานของมัน มันจะเป็นรถตัดแบบ ตัวเล็กนี่ครับ แต่ตรงนี้เป็นแบบสามเครื่องยนต์ ถ้าคนเข็นทั่วไปก็แค่เครื่องยนต์เดียว แต่นี้ กำลังมันจะแรงกว่านี่ดูการทำงานของมัน ยกขึ้น ดูการทำงานของมัน
ตัวเหลือง ถ้าเหลือง ยัง 5 ล้านจอดราคาเป็นเอาเรียบร้อย
ดูการทำงานของมัน